วันนี้ข่าวสดยานยนต์มีโอกาสดีนะครับ ที่ได้เจ้า โตโยต้า อัลติส GR Sport มาทดสอบ เจ้า AltisGR Sport เครื่องยนต์ 1.8 และตัวนี้เป็นตัวไฮบริดแต่เติมเต็มในเรื่องของช่วงล่าง ปรับจูนในเรื่องของพวงมาลัยเพื่อให้การขับขี่ออกแนวสปอร์ต แล้วก็เติมแต่งด้านนอกด้านในให้ได้อารมณ์สปอร์ตตามตัวชื่อรุ่นนะครับ อย่างตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับเป็นตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ GR Sport สีดำตัดกับโครเมียม ก็ให้อารมณ์แบบว่าเคร่งขรึม ขณะที่ตัวไฟหน้าเนี่ยมีเส้นสีฟ้าเพื่อบ่งชี้ว่าเป็นตัวไฮบริดแน่นอนสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของความประหยัดของรักโลกนะครับก็คือไฮบริดขณะที่ตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นตัวเดิมตัวอัลติสตัวปกติ มันจะเป็นกันชนหน้าแนวนอน แต่ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบรังผึ้ง ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ซ่อนเจ้าตัวไฟตัดหมอกขนาดเล็ก แต่เห็นเล็กอย่างนี้นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ของโตโยต้าเขาแต่ประสิทธิภาพนี่สูงโตโยต้าเขายืนยันเลยว่าสามารถตัดหมอกได้สบายๆ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนี่เลย พบกับเจ้าตัวโลโก้ไฮบริดให้รู้กันว่าเนี่ยแหละเป็นตัวไฮบริดนะ ไม่ใช่ตัวธรรมดา คือได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัด กระจกมองข้างเป็นสีดำตัวนี้นี่ตัดกับตัวรถยิ่งถ้าตัวรถสีขาวถ้าคุณเลือกสีขาวเนี่ยจะตัดกันชัดเจนหรือสีอื่นก็เถอะถ้าไม่ใช่สีดำเนี่ยพอกระจกมองข้างเป็นสีดำเนี่ยมันจะให้อารมณ์สปอร์ตขึ้นแล้วก็ดูดุดันขึ้น กระจกมองข้างพับอัตโนมัติ ทั้งเวลาที่คุณกดรีโมทล็อกหรือคลายล็อกก็เปิดออกอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะหยิบรีโมทจากกระเป๋ากางเกงได้ไม่ว่าจะด้วยฝนตกโอ้ยรีบหรือว่ายังไง เรามีตรงนี้ครับมีปุ่มให้สามารถล็อกรถได้ปั๊บนี่ก็ล็อกรถเสร็จตัวกระจกมองข้างก็พับเก็บเป็นการบ่งบอกว่ารถได้มีสถานะที่ล็อกแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็เปิดไม่ออกแล้วก็คือรถได้ถูกล็อกไปแล้วเรียบร้อย ขณะที่จะปลดล็อกรถก็เหมือนกัน ถือของมาโอ้ยรีบร้อนขี้เกียจจะหยิบกุญแจสอดมือเข้าไปที่มือจับตัวรถก็จะเปิดปลดล็อกออก แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เปิดออก เป็นการบ่งบอกสถานะว่า ตอนนี้รถคันนี้ได้ถูกปลดล็อกแล้วเนี่ยครับโดยที่ไม่ต้องหยิบรีโมทออกมาเลย สบายมากเลย แล้วก็แต่งสเกิร์ตข้างแน่นอนว่ารถสไตล์สปอร์ตต้องมีสเกิร์ตให้มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ขณะที่แม็กลายใหม่ เป็นแม็กรมดำลายใหม่ สีแบบว่าดุดันเลย เป็นสำหรับ GR Sport โดยเฉพาะขนาด 17 นิ้ว 17 นิ้วก็ถือว่าเป็นขนาดที่แทบจะกลายเป็นมาตรฐานสำหรับรถสมรรถนะสูงนะ ช่วยให้เพิ่มการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น มาดูกันด้านท้าย ด้านท้ายก็มีปรับแต่งบ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะไฟท้ายก็ยังดีไซน์เดิม แต่ก็มีโลโก้ว่านี่นะ ฉันเป็น GR Sport นะ แล้วก็ไฮบริดอยู่เหนือไฮบริดคำว่าไฮบริดแน่นอนทั้งแรง GR Sport แรงไฮบริดประหยัด เดี๋ยวเราก็คงได้รู้กันว่าจะทั้งสปอร์ตและประหยัดขนาดไหน ขณะที่สปอยเลอร์หลังก็ติดตั้งมาให้เติมเต็มอารมณ์สปอร์ตให้กับรถคันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเต็มคันเลย เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งภายในเป็นยังไง แล้วก็ สมรรถนะที่ว่าทั้งแรงทั้งประหยัด GR Sport โอ้โหชื่อก็บอกนะว่า GR Sport มาจากสาย racing Gazoo Racing เขามาช่วยพัฒนาช่วงล่างจะเป็นยังไง แล้วก็สมรรถนะอื่นๆจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว ตามกันมาดูเลยครับ เรามาอยู่กันข้างในของเจ้า โตโยต้า Altis GR Sport นะครับ คือบอกจริงๆว่าภายในเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวไฮบริดธรรมดารุ่นปกติสักเท่าไหร่ ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม Start นะครับ ก็มีโลโก้ GR Sport ให้รู้ว่าในคันนี้นี่เป็นตัวจี๊ดนะ ตัวสปอร์ตนะ รวมถึงตัวเบาะนั่งที่เป็นเดินด้ายแดง แล้วก็มีคลิปสีแดงนิดหน่อย รวมถึงตัวโลโก้ GR อันนี้คือเป็นตัวบ่งชี้ว่าอันนี้คือตัว GR Sport แล้วเจ้าตัวไฮบริดของ Altis เนี่ยมันมีอะไรอยู่เดิมบ้าง เริ่มต้นกันที่หน้าจอเลย หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สามารถเลือกเข้าเมนูต่างๆ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยคือเมนูที่เราดูว่าขณะนี้สมรรถนะรถเนี่ยขับขี่อยู่เนี่ยใช้พลังงานอะไร เช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเหยียบคันเร่ง ตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานร่วมกัน ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะโชว์ออกมา หรือว่าคุณถอนเท้าไฟก็จะวิ่งไปที่แบตเตอรี่ ก็คือชาร์จเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่นะอย่างนี้เป็นต้น หรือจะกลับไปที่หน้า home ก็สามารถที่จะเลือกที่จะเข้าไปในวิทยุเปิดเครื่องเสียง หรือว่าจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้ พูดถึงโทรศัพท์คันนี้นี่มีตัว Wireless Charge ถ้าเกิดโทรศัพท์ของคุณเป็นโทรศัพท์ที่สามารถที่จะชาร์จไร้สายได้หรือ Wireless Charge นะครับ ก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ แต่มีอยู่นิดหนึ่งคือมันต้องวางให้ตรงจุด แล้วที่สำคัญขนาดเขาค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นแล้วถ้าโทรศัพท์คุณเครื่องเล็ก เช่น 10 iPhone 13 mini อย่างเงี้ยมาวางเนี่ย แล้วเลี้ยวแรงๆ มันมีสิทธิ์หลุดได้ แต่ก็โอเคมี เพิ่มความสะดวกจะได้ไม่ต้องมีสายระยงระยางให้วุ่นวาย แต่ถ้าคุณยังไม่รู้สึกไม่มีรุ่นโทรศัพท์รุ่นที่จะชาร์จ wireless ได้ คุณก็มีนี่ครับ USB มาเสียบ USB แล้วก็ชาร์จตามปกติอื่นๆแอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติไม่ได้แยกอิสระนะครับ ก็คือกำหนดอุณหภูมิด้านเดียว ในฝั่งของผู้ขับขี่ก็จะควบคุมอุณหภูมิทั้งหมดพวงมาลัย multifunction ก็ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมความเร็วอัตโนมัติอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะมีบ่งบอกสถานะว่าเนี่ยขณะนี้เนี่ยตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทนะ เพื่อที่จะส่งต่อไปที่มอเตอร์ เพื่อที่จะกลับไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่มัน มีพลังงานที่เหลืออยู่น้อย ฉะนั้นแล้วต้องเอาไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ เพื่อที่เวลานั้นเขาจะได้เรียกกลับมาใช้งานได้เต็มที่ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีความแคบความกว้างในการนั่งสักแค่ไหน รวมถึงมีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาอีกอย่างคือม่านบังแดดหลังปกติมันจะมีอยู่ในรถหรูๆนะแคมรี่อะไรพวกนั้นถึงจะมีม่านบังแดดหลัง อัลติสคันนี้มีครับ แต่จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ มาดูกันครับว่าเจ้าเบาะนั่งด้านหลังจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ผมความสูง 163 เซนติเมตรหนักประมาณ 73 กิโลก็เดินเข้ามานั่งได้ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ headroom มีพอประมาณ แต่ด้วยความที่ลาดนะหลังคาค่อนข้างลาดก็ ประมาณหนึ่งถือว่าไม่อึดอัดแต่ถ้านั่งนานๆอย่างถ้าขับรถทางไกลอาจจะ มีความอึดอัดได้เล็กน้อยพื้นที่วางเท้ามีมาพอที่จะให้คุณเหยียดแข้งเหยียดขาได้แต่ที่ดีคือตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างจะกว้างใหญ่ทำให้เนี่ยรับกับต้นขาเวลาเรานั่งลงไปเนี่ยมันเต็มตัวรับต้นขาฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องแบบเขย่งบางรุ่นเนี่ยพื้นจะสูงแถมเบาะต่ำแล้วไม่รับกับต้นขาเวลาเดินทางไกลเมื่อยขณะที่ถ้าลักษณะเนี้ยเบาะลักษณะเนี้ยเดินทางไกลสบายๆแต่อาจจะมีเรื่อง headroom ที่อาจจะนั่นแอร์หลังมีให้แยกซ้ายขวาต้องอาศัยจากแอร์หน้าบ้างแล้วก็อันนี้ก็เติมเข้ามาหน่อยม่านหลังนี่อันติสเนี่ยเป็นซีดานระดับกลางนะมีม่านหลังให้ด้วยโอ้โหเท่จริงๆปกติมันต้องอยู่ในแคมรี่นะพวกม่านหลังอะไรอย่างเงี้ยมีให้แบบนี้ครับเป็นแบบ manual นี่เลย อาจจะไม่ได้จำเป็นใช้เลยมีไว้ให้เท่านั้นเองเพราะว่าด้วยความที่ท้ายมันลาดเนี่ยแสงที่จะเข้ามาถึงผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วสาย safety belt ของคนที่นั่งเบาะกลางอันนี้ดีเป็น belt แบบ3จุดเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ3จุด ซึ่งคาดตรงหน้าอกด้วยเหมือนกับทุกที่นั่งเพราะว่าบางรุ่นนี่เขาก็จะถ้าสำหรับคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นเฉพาะคาดตรงเอวอย่างเดียวไม่ได้เป็น3จุดแบบนี้อันนี้ดีครับอันนี้เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารที่นั่งตอนกลางอันนี้ม่านโอเคมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่โกรธนะเนี่ย <laughs> ใช้งานยากแถมอยู่ไกลไกลอ่ะโอเคได้เดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องสมรรถนะว่ามันจะเป็นยังไงตามไปเลยครับ ผมมาอยู่บนเจ้า โตโยต้า อัลติส GR Sport นี่มาได้ร่วมๆ100 กิโลแล้วนะครับก็ขับมาถนนหลายลักษณะเลยไม่ว่าจะในเมืองแล้วก็นี่ก็เริ่มออกมาถนนชานเมืองทำความเร็วได้บ้างพอสมควรบอกเลยว่าเทคโนโลยีจากสนามแข่งของทีม Gazoo Racing ของ โตโยต้าเนี่ยถ่ายทอดมาสู่ในกลุ่มของ GR Sport เนี่ยก็คือชื่อย่อของ Gazoo เขานะครับได้น่าสนใจทีเดียวไม่ว่าเป็นช่วงล่างที่หนึบแน่นทั้งการเข้าโค้งแล้วก็เวลาผ่านหลุมบ่อคอสะพานเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามั่นใจมั่นคงแล้วก็มีขณะที่มีความนิ่มนวลอยู่ด้วยในตัวคือไม่ได้นิ่มมากถึงขั้นโอ้ยสบายๆหลับได้เพลินๆแต่ไม่ได้แข็งกระด้างเอางี้ละกันคือให้ทั้งความหนึบแล้วก็ให้ทั้งความนิ่มนวลอยู่พอประมาณขณะที่กำลังของเครื่องยนต์อันนี้แม้จะเป็นตัวไฮบริดเขาเคลมว่าทั้งแรงและก็ทั้งประหยัดซึ่งก็ไม่ผิดปากนะครับแรงนี่สะใจเลยเพราะว่าได้ทั้งกำลังของเครื่องยนต์แรงม้าที่มาถึง 72 กิโลวัตต์แล้วก็มีในส่วนของมอเตอร์อีก 53 กิโลวัตต์เรียกมาใช้งานกันได้เต็มที่เลยปัจจุบันทางด่วนจะเร่งแซงจะออกตัวตอนช่วงไฟแดงทำได้สะใจในส่วนของเครื่องยนต์นี่เรียกแรงบิดมาใช้งานได้ที่ 142 นิวตันเมตรแล้วก็ยังมีกำลังจากไฟฟ้านะครับเรียกแรงบิดมาใช้ได้อีก 163 นิวตันเมตรโอ้โห มหาศาลพอสมควรนะครับ 2 เทคโนโลยีที่มาทำงานร่วมกัน 300 เลยนะ ถ้าบวกกันแบบว่าเลขกลมๆ แต่ก็โอเคมันก็มีหล่นหายระหว่างทาง แต่ที่แน่ๆคือ 200 กว่านิวตันเมตรเนี่ยคุณเรียกมาใช้งานแรงฉุดแรงที่จะเร่งแซงนี่มีมาให้อย่างมหาศาลและเหลือเฟือ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจทีเดียวครับ ความประหยัดแรงแล้ว เขาบอกว่าตัวนี้ประหยัดด้วยเพราะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด ตอนนี้นี่ผมทำระยะทางไปร่วมๆ100 กิโล ขับในเมืองออกมาจากบางนาตราดกม.3 ที่ไปรับรถของโตโยต้าศูนย์ทดสอบรถยนต์ของโตโยต้าเขาก็มีติดขับขึ้นมาบนทางด่วนก็มีติดตามสไตล์ช่วงเช้านะในเมือง แล้วก็มาวิ่งชานเมืองทำความเร็วเกิน100 120 บ้าง ขณะนี้นี่ผมทำไปได้อยู่ที่ 19 กิโลเมตรต่อลิตร มันก็อาจจะยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมาย เพราะว่ามันแค่100 กิโล แต่ก็น่าสนใจนะ 19 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ โอ้โห เอาเรื่องเลย 100 กิโลคุณใช้ 5 ลิตร วันนี้นี่ลิตรละ 30 ตีคร่าวๆหลวมๆเลย 150 บาท น่าสนใจนะ โลหนึ่งไม่ถึง 2 บาท ถือว่าเป็นรถที่ประหยัด น่าสนใจเลยทีเดียว ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครันนะสำหรับรถซีดานระดับกลาง เบาะนั่งนุ่มหนา ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าจะอึดอัดพวงมาลัยก็กระชับมือที่สำคัญคือหุ้มหนังทำให้สัมผัสมันนุ่มนวล ไอ้เจ้า Altis GR Sport คันนี้มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 3 โหมดนะครับ ก็คือโหมด Eco แน่นอน Eco ก็คือความประหยัด ก็ทุกอย่างก็จะถูกเซตให้เป็นเรื่องของความประหยัด แล้วก็โหมด Standard ก็คือเมื่อสตาร์ทเครื่องกดปุ่มสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยก็จะอยู่ในโหมด Standard แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Power ก็โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เหนือคันเกียร์ก็เลือกไป ถ้าจะต้องการความประหยัดขับในเมืองเดี๋ยวต้องเบรกเดี๋ยวต้องออกตัว อันนี้แนะนำ Eco แต่ถ้าเกิดออกนอกเมืองแล้วต้องการเรียกความเร็วเร่งแซงอะไรเงี้ยก็เป็นโหมด power อีกโหมดหนึ่งแต่อยู่ต่างจากปุ่มที่ให้เลือกโหมดการขับขี่คือโหมด EV อันนี้นี่จะขับเฉพาะไฟฟ้าเท่านั้น แต่จะทำงานก็ต่อเมื่อที่แบตเตอรี่จะมีไฟฟ้าอยู่เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่มีไฟฟ้าไม่พอเนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานให้และจำกัดความเร็วด้วย ก็เลือกใช้กันดูนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองว่าต้องการจะเลือกใช้โหมดการขับขี่แบบไหน โอเค รับรู้สมรรถนะกันมาเต็มที่แล้ว ดูเรื่องดีไซน์ทั้งหมดแล้ว ถ้าถูกใจกับเจ้า Altis GR Sport คันนี้นี่ จะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่เนี่ย ในรุ่นของไฮบริดตัวท็อปสุดคันนี้นี่โตโยต้าเขาทำสนนราคามาไว้ที่ 1,114,000 บาทครับ ราคาสมเหตุสมผลไหม ต้องไปลองทดสอบกันดูครับ ส่วนครั้งหน้าข่าวสดยานยนต์จะทดสอบรถยนต์รุ่นไหนจากค่ายใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ